หลักการนี้นะครับนายตึงหนือเชื่อว่าสามารถใช้กับมือถือที่เป็นหน้าจอพับได้กับทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้เราจะใช้มือถือ OPPO Find เอ็น ทู Flip ในการสาธิตนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่สนใจเจ้ารุ่นนี้อยู่นะครับสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูข้อควรระวังในการใช้งานมือถือที่เป็นแบบหน้าจอพับกันก่อนนะครับซึ่งจุดอ่อนสำคัญเลยนายตึงหนืดบอกเลยนะครับทุกแบรนด์เนี่ยจุดอ่อนคล้ายๆกันครับก็คือช่วงข้อต่อของจอพับนั่นเองนะครับโดยเฉพาะในเวลาที่เราเปิดปิดหน้าจอนะครับถ้าเราเปิดปิดหน้าจอตามใจเราไปหน่อยง่ายไปหน่อยอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้แกนตรงนี้เนี่ยพังง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่นายตึงหนืดเปิดหน้าจอพับเนี่ยนายตึงหนืดจะใช้สองมือแบบนี้ครับก็คือจับเปิดพร้อมกันไปเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของการเปิดหน้าจอด้วยสองมือเนี่ยมันจะช่วยผ่อนแรงของแกนทั้งสองข้างนะครับสมมุติว่าเราเปิดมือเดียวแบบนี้ถ้าเราใช้มือเดียวใช่ไหมครับเราก็จะใช้นิ้วด้านใดด้านหนึ่งดันไปแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะทำให้แกนด้านหนึ่งเนี่ยมันรับภาระหนักนะครับถ้าเราใช้นิ้วดันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ พอผมดันแบบนี้เนี่ย จะทำให้แกนด้านนี้เนี่ยรับภาระหนัก ในการถูกแรงดันจากตรงนี้ดันเข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งมันจะส่งผลให้แกนด้านนี้เนี่ยเสื่อมง่ายเสื่อมเร็วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการปิดหรือว่าการเปิดนายตึงหนึ่งแนะนำให้ใช้สองมือในการเปิดแบบนี้พร้อมๆกันนะครับทำให้ลดการเสื่อมของแกนด้านข้างทั้งสองข้างไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับและข้อควรระวังข้อต่อมานะครับก็คือตัวหน้าจอมือถือที่เป็นหน้าจอพับนะครับทั้งสี่มุมเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นแม่เหล็กเพื่อที่จะใช้ดึงดูดเข้าหากันตอนที่เราพับหน้าจอแบบนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนายตึงหนืดอยากให้เพื่อนๆระวังอะไรที่มันเป็นแม่เหล็กเนี่ยมาเกาะติดตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวในที่นี้นายตึงหนืดจะทำให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นแม่เหล็กจริงๆนะครับอันนี้เป็นแหนบเหล็กนะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันติดอย่างนี้เลยซึ่งถ้าเป็นเหล็กชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นง่ายครับไม่เป็นไรเราเอาออกทันนะครับแต่ที่ผมเคยเจอนะครับก็คือเหล็กแบบลูกแม็กอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปอยู่ในตรงนี้แล้วพอไปติดตามตรงนี้นะครับบังเอิญเราปิดหน้าจอแบบนี้ ถ้าเกิดแม็กมันตั้งอยู่แบบนี้ครับแล้วเราไปปิดหน้าจอปุ๊บ เรียบร้อยเลยครับบางกรณีเนี่ยก็คือเจ้าลูกแม็กตัวนั้นเนี่ยเสียบเข้าไปในจอนะครับทำให้หน้าจอเราเสียเลยทันทีนั่นเองนะครับแต่นายตึงหนืดขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องที่นายตึงหนืดเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้น้อยครับแต่ก็มีโอกาสอยากให้เพื่อนๆระวังนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแถบแม่เหล็กนะครับนี่ก็เป็นข้อควรระวังแค่สองข้อเท่านั้นแหละครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วเนี่ยก็สามารถจะช่วยให้มือถือที่เป็นหน้าจอพับของเราเนี่ยใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับมาดูในส่วนของการทำความสะอาดกันบ้างนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์เข้าใจง่ายก็คือผ้าเช็ดแว่นนั่นเองนะครับมีสองผืนผืนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ฉีดน้ำยาเข้าไปนะครับแล้วก็เช็ดนะครับอีกผืนหนึ่งเนี่ยเป็นผืนแห้งนะครับคอยเช็ดหลังจากที่ลงน้ำยาไปแล้วนะครับและต่อมาน้ำยาที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะเป็น น้ำยาเช็ดแว่นทั่วไปเลยครับ หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อน้ำยาเช็ดหน้าจอโดยเฉพาะก็ได้นะครับ แต่ที่หาง่ายแล้วก็ราคาถูกก็จะเป็นน้ำยาเช็ดแว่นนั่นเองนะครับ และสองอุปกรณ์ต่อมาที่สำคัญมากๆสำหรับมือถือหน้าจอพับนะครับ ก็คือแปรงขนอ่อนแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นพู่กันก็ได้นะ ใครหาแบบไหนได้สะดวกแบบไหนก็แบบนั้นเลย แต่ขอให้ขนแปรงที่ปัดเนี่ยเป็นปลายอ่อนแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเป่านะครับ ตัวเป่าเนี่ยเอาแบบเป่าแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นของเล่นลูกที่ไว้เป่าลูกโป่งก็ได้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะมาเป่าไล่ฝุ่นที่อยู่ในจุดสำคัญนั่นเองนะครับเอาละครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมจะทำก็คือการกำจัดฝุ่นที่อยู่บริเวณขอบขอบหน้าจอออกก่อนนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือตัวแกนทั้งสองข้างตัวนี้นะครับ เป็นไปได้เนี่ยอย่าให้มีฝุ่นเกาะเลยนะครับ หรือว่ามีเศษฝุ่นเศษทรายเข้าไปอุดตรงนี้นะครับ เพราะถ้ามันเข้าไปอุดตรงนี้เยอะๆเนี่ย เวลาเราพับหน้าจอบ่อยๆเนี่ย มันอาจจะเข้าไปข้างในหน้าจอไปทำลายตัวหน้าจอได้นะครับ ซึ่งการทำความสะอาดเนี่ยผมก็จะเริ่มจากการเป่าก่อนนะครับ ก็คือเป่าไล่ฝุ่นออกไปนะครับ ทั้งสองข้างเลย ถ้าเกิดว่ามันมีฝุ่นเยอะๆนะครับ ไล่ฝุ่นตรงขอบหน้าจอพอเราเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพบว่ายังมีเศษฝุ่นอุดอยู่ตามขอบนะครับ ให้เราใช้แปรงขนอ่อนตัวนี้ครับ ค่อยๆปัดออกมา จะเห็นว่าผมจะเน้นพิเศษไปในส่วนของแกนเลยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะ ตัวแกนเนี่ย ถ้าเราดูแลมันดีนะครับ โหยใช้ได้นานหลายปีเลยฮะ ถ้าใครมีฝุ่นอุดเยอะๆตรงบริเวณมุมลำโพงด้านบนเนี่ย ผมแนะนำให้ปัดไปด้วยนะครับ แต่ฝุ่นที่มันอุดลำโพงด้านบนเนี่ย บางกรณีก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแป้งพับนะครับ เป็นพวกแป้งต่างๆเข้าไปอุดเนี่ย มันอาจจะใช้แปรงขนอ่อนเนี่ยไม่ออก ให้เพื่อนๆหาแปรงสีฟัน อ่า แปรงสีฟันที่เป็นขนอ่อนนะครับ ค่อยๆมาปัดออกนะครับ มันก็จะออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ พอปัดฝุ่นหน้าจอด้านในเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำความสะอาดแกนด้านนอกด้วยตรงนี้นี่เองนะครับ พวกในส่วนตรงนี้เนี่ยชอบมีฝุ่นเข้าไปเกาะ ให้เป่าออกนะฮะ ถ้ามีฝุ่นเยอะๆเป่าออกให้หมดเลย แล้วก็ใช้แปรงนี้ปัดด้วยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับในเบื้องต้นนะครับ และถ้าเราพบว่าฝุ่นที่อยู่ในจุดสำคัญเนี่ยมันออกหมดแล้วนะครับ เราก็เริ่มมาทำความสะอาดตัวเครื่องกันเลยนะครับ ด้วยการที่เราจะลงน้ำยานะครับ การลงน้ำยาเนี่ยไม่ต้องลงเยอะนะครับ ห้ามฉีดไปบนหน้าจอโดยตรงนะครับ ให้เราฉีดใส่ผ้าเรานั่นเองนะครับ โอเค ฟืดเดียวก็พอแล้วฮะ จากนั้นนะครับก็ค่อยๆเช็ดฮะ ในระหว่างที่เราเช็ดเนี่ยสำคัญเลยก็คืออย่าลงน้ำหนักแรงมากนะครับ โดยเฉพาะตรงช่วงแกนตรงนี้ อาจจะน่ารำคาญแล้วนะครับ ผมพูดถึงเรื่องแกนตรงนี้บ่อยเหลือเกินนะครับ แต่มันเป็นจุดสำคัญของมือถือหน้าจอพับจริงๆฮะ สามารถเช็ดได้ทั้งตัวเครื่องเลยนะครับ เช็ดไปรอบๆเลย เช็ดครั้งแรกเนี่ยเป็นการเช็ดเพื่อกำจัดคราบต่างๆก่อนนะครับ ในส่วนของตัวแกนตัวนี้ถ้ามันมีคราบอะไรไปเปื้อนเนี่ยก็สามารถเช็ดได้เหมือนกัน พอเช็ดด้วยผ้าที่มีน้ำยาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาผ้าแห้งอีกผืนหนึ่งนะครับ มาเช็ดซ้ำนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ในส่วนต่างๆมันก็จะเริ่มเงากลับมาเหมือนเดิมแล้วฮะ ซึ่งจะบอกว่าผมเชียร์ก็ได้นะครับสำหรับเจ้า Oppo Find เอ็น ไฟว์ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ร่องการพับของมันเนี่ยเรียบเนียนสนิทเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามือถือของแบรนด์อื่นเป็นยังไงนะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยการพับของมันเนี่ยสนิทดีมากๆเลยครับทำให้พวกฝุ่นหรือว่าพวกเศษต่างๆ เข้าไปที่หน้าจอได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะเป่าไล่ฝุ่นอีกทีนึง เผื่อมีเศษฝุ่นเล็กๆก่ออยู่ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำความสะอาดมือถือหน้าจอพับของเรานะครับ และนี่ก็คือเทคนิคดีๆที่นายตึงหนืดเอามาฝากในวันนี้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ